เรามาดูเทคนิคการสร้าง graph forecast แบบนี้บ้าง graph forecast นั้นผมเห็นแล้วชอบตั้งแต่แรกเห็น เพราะว่าดูชัดเจนมาก เรารู้เลยว่าตรงที่เป็นเส้นประนั้นคือเส้น forecast คราวนี้ผมก็คิดมานานว่า เอ๊ะอยากสร้าง graph แบบนี้เราต้องทำยังไงดี แล้วพบว่ามันสร้างไม่ได้ครับ ถ้าเราใช้แค่ 1 ซีรีส์ถูกต้องครับ แปลว่าเราต้องใช้ 2 ซีรีส์ นั่นคือข้อมูลที่เป็น actual ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น เราสร้างเป็น graph เส้นแบบนี้ ส่วนข้อมูลที่เป็น forecast นั้น เราจะสร้างเป็น graph เส้นประแบบนี้ อาจใส่เลเวลให้ดูชัดเจนขึ้นก็ได้ แล้วนำมาต่อกัน trick มีนิดเดียวคือช่วงรอยต่อที่เป็นปีปัจจุบันนั้น เราต้องมีทั้ง actual และ forecast ที่เหลือแค่จับชนกัน เรามาสร้าง graph forecast ที่เป็นเส้นประกัน เริ่มจากเรามีข้อมูลคอลัมน์ A เป็นปี คอลัมน์ B เป็นยอดขาย แปลว่าคอลัมน์ B ต้องแบ่งเป็น 2 ซีรีส์นั่นคือ actual กับ forecast แบบนี้ เสร็จปุ๊บ actual นั้นก็มีค่าตั้งแต่ปีแรกเริ่มจนถึงปีปัจจุบัน เช่นผมก็ตั้งค่าให้มีค่าเท่ากับค่าในคอลัมน์ B Control Enter ส่วน forecast มีค่าตั้งแต่ปีปัจจุบันจนถึงปีสุดท้าย และมีค่าเท่ากับค่าในคอลัมน์ B เช่นกัน Control Enter จากนั้นใช้แค่ 2 ซีรีส์ครับ actual กับ forecast ไปสร้างเป็น graph เส้นธรรมดาธรรมดาครับ ผมก็ลากรอบปุ๊บ insert เลือกเป็น graph เส้นแบบนี้ปุ๊บ จะพบว่า graph นี้เกือบจะเสร็จแล้ว เราเปลี่ยนน้อยมาก นั่นคือ graph สีแดงที่เป็น forecast นั้นก็ทำเป็นเส้นประซะ ปรับให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ใส่ label ให้มันดูชัดขึ้น เช่นมาลองปรับให้เป็นเส้นประสีฟ้าครับ ก็คลิกขวาที่ graph เส้นสีแดง เลือก outline ปรับเป็นเส้นประ เลือกคำว่า dash เป็นเส้นประประมาณนี้ก็ได้ ต้องการทำเป็นสีฟ้าครับ ก็เลือก outline เป็นสีฟ้า ใส่ label ครับ ก็คลิกที่ graph สีฟ้าเครื่องหมายบวก data label คลิกลูกศรขวาแบบ above แบบนี้ คราวนี้มีจุดสังเกตเล็กน้อยคือด้านล่างนั้นแสดงออกมาเป็นตัวเลข1ถึง16 ซึ่งไม่ค่อยสื่อใช่ไหมครับ เราก็มาเปลี่ยนให้เป็นปี A2 ถึง A17 กัน ทำยังไง ง่ายมากครับ เราคลิกขวาที่ graph เลือกคำว่า select data จากนั้นหาคำว่า horizontal axis label แล้วคลิกคำว่า edit มันจะถามว่าใช้ข้อมูลอะไรเป็น axis label เราก็เลือกครับ A2 ถึง A17 แล้วกดโอเค อีกรอบหนึ่งจะพบว่าได้เรียบร้อย ที่เหลือเป็นแค่การตกแต่งย่อย เช่นผมอาจจะลบ grid line ครับ ก็คลิก grid line กด delete อาจจะลบ legend ก็ได้ เพราะว่าเคสนี้ legend ไม่จำเป็นแล้ว แต่พบว่าเทคนิคนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ คราวนี้บางคนอาจสงสัยว่าทำไมตอนจัดข้อมูลนั้นต้องให้จุดสิ้นสุดของ graph แรกเป็นจุดเริ่มต้นของ graph forecast ด้วยคำตอบง่ายมากครับ มาทดลองกัน เช่นถ้าผมลบค่านี้ทิ้งไปครับ ลบปึ๊บจะพบว่า graph มันฟันหลอนั่นเอง ดังนั้นผมขอ undo เนาะ Ctrl Z เพื่อให้ graph กลับมาเชื่อมกันแบบเนียนๆนั่นเองครับ แต่คราวนี้มีจุดสังเกตอยู่นิดนึงครับคำถามคือเคสเนี่ยตอนแรกเราต้องลากครอบ 2 คอลัมน์นี้แล้วค่อยไปเพิ่มคอลัมน์ A ใช่ไหมครับคำถามคือเราเลือกตั้งแต่แรกได้ไหม มาลองสร้างกัน เพื่อให้ไม่งงผมขอลบอันนี้ไปก่อนอันนี้คือเราเสร็จแล้วเนาะลบไปก่อน มาลองสร้างโดยคลิกเลือก 2 คอลัมน์นี้กด Ctrl เพื่อเลือกคอลัมน์ A ด้วย แปลว่าเคสเนี่ยไม่เอาคอลัมน์ B แล้วก็สร้างเป็น graph เส้นใช่ไหมครับ ผมก็ไปที่ Insert เลือก graph เส้นเหมือนเดิม จะพบว่า graph มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า graph ตัวนี้ครับ 2,000 เนี่ยมันคือ graph ที่เป็นปีนั่นเอง เพราะข้อมูลในคอลัมน์ A นั้นเป็นตัวเลข Excel เลยมองว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีก1ซีรีส์เลยกลายเป็นว่าเคสเนี้ยมี 3 ซีรีส์ซึ่งไม่ถูกต้อง ดังนั้นวิธีการที่ง่ายกว่าคือเลือกครอบแค่ 2 ซีรีส์ก่อน แล้วค่อยไปเพิ่มอีก 1 ซีรีส์เป็นแกน x นั่นเองครับ